ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการตัดเหล็กนะครับนะเหล็กตัวนี้ก็เป็น เหล็กของ FC นะครับหรือลูกค้านี่แหละเขามีเหล็กมาเองนี่เหล็ก ของเขาจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แต่ก็บอกว่าหนา เราก็จัดทำให้ครับนี่ใครมีอะไรผมก็ทำให้นะครับ นี่ก็จัดกันแบบนี้แหละ ขอร้องกันก็ว่ากันไปเขาชอบอ่ะอันนี้จะทำเป็นพ่วงข้างนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะสวย หรือขี้เหร่ขนาดไหน รอติดตามชมได้เลยครับ ตัดหัวเหล็กก่อน เราก็ หาพนักงานมาทำงานเรื่อยๆนะครับชอบก็มากัน นี่ครับก็เริ่มต้นแล้วครับนี่ขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้ว นะ ช่างของเราคนนี้ประกอบไวครับมือใหม่แต่ไวมีประสบการณ์ครับ ครับตัวนี้ก็ถอดแบบ น็อตนะครับนะถอดแบบน็อต ใช้แบบน็อตขันไม่ใช่ใช้สลักนะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะถอดไปทำสี นะครับก็ใช้แบบน็อตนะ ใช้แบบน็อต นะครับ แล้วก็ถอด ข้างล่างเราก็ถอด ก็ดึงนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ ยังไงนะครับ จะล้มนะเราต้องหาของค้ำให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะล้มใส่รถ จะล้มใส่รถโอเค นี่นะครับออกมาแล้ว วืบ แบบขันน็อตนะครับแบบนี้ นี่นะครับแบบน็อตก็จะเป็นหูอย่างนี้ เวลาถอดออกมานะครับ นี่จะอยู่ลักษณะนี้ นะครับข้างล่างก็แบบนี้ ข้างหน้าก็แบบนี้ นะครับมันก็จะแปะแล้วเวลาออกมามันก็จะออกง่ายๆ นะครับ พอถอดน็อตออกปุ๊บก็แยกออกได้ง่ายเลย สามหูนี้มันก็จะเป็นตัว <coughs> แบบว่าไม่สามารถทำให้ขยับได้ ถึงแม้น็อตตัวจะเล็กแต่ก็แข็งแรงครับเพราะว่ามันอยู่ในสถานที่ ไม่สามารถบิดได้ไม่สามารถบิดตัวได้นะครับนะของเราก็แบบนี้นะครับ ครับก็เล่นจนมืดค่ำเลยครับทาสีแล้วตอนนี้กำลังติดบังโคลน นี่บังโคลนสวยงามครับ รุ่นนี้หนักมากนะครับก็เหล็กเขาเรียกว่าเอาเหล็กเก่ามาทำอ่ะเนาะ เอาเหล็กเก่ามาทำก็ต้องใช้สปริงตัวหนานิดนึง ตัวนี้มันทุกได้ถึง400กิโลสบายๆนะครับนะ400กิโล เดี๋ยวเราจะเอาลงไปติด รถมอเตอร์ไซค์กันนี่ ทำยันมืดยันค่ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะดูเลย ไม่มีแห้งสีของเราก็พึ่งทาก็ไม่แห้งเหมือนกัน เดี๋ยวก็เอาไปแบบนี้แหละครับ ครับก็นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ เอากันกลับแบบมืดๆค่ำๆอย่างนี้เลย เย็นหน่อย นะครับมาดูกันว่าสวยหรือไม่สวยติดแบบคันน็อตครับตัวนี้ เวฟ 110i รุ่น2นะครับนี่ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับมีตะกร้าหน้าด้วยแข็งแรงมาก นะครับ ฝนไม่ตกก็เราก็ไปลองขี่ดูหน่อย ไปช่างลองดูสิ ลองเลย ช่างของเราเนี่ยขี่ทุกรุ่นนะครับ นะแต่ไม่ได้ขี่อย่างอื่นขี่รถอย่างเดียว ไป <laughs> ดูทางให้ดี ไปลองเลยดูที่ว่าพอใจไหมนี่ ครับก็ขี่แบบโหดหน่อย โอเค นี่เอาเดี๋ยวเราจะเอารถ ของเขาขึ้นเลยครับสกูปปี้ตัวนี้ รถของเจ้าของนะครับเจ้าของก็มาคอยแล้ว 3-4 ชั่วโมงแล้ว ใจไม่ค่อยร้อนแล้วครับแต่อยากได้อะว่างั้นเถอะ เอารถมาขึ้นเลยรถขึ้นรถนะครับนี่ รถขึ้นรถ ครับนี่เสร็จเรียบร้อย ขึ้นรถพอดี นะครับ อ้าวฝนตกด้วย เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะออกไปเลยไป ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไป ออกไปเลย ค่อยๆไปนะ ระวังหมาไล่ด้วย